โรงเรียนอ่าวกะพ้อสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ภายใต้การบริหารงานของนายอุดมกูลดี ผู้อำนวยการโรงเรียนอ่าวกะพ้อ โรงเรียนอ่าวกะพ้อจัดการเรียนรู้เพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ และให้ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และการมีงานทำ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ชุมชนอ่าวกะพ้อมีทรัพยากรท้องถิ่นที่เป็นประโยชน์และมีคุณค่า สามารถนำมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์และเสริมรายได้ให้แก่ชุมชน แต่ประชาชนในหมู่บ้านส่วนใหญ่ไม่ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์และคุณค่าของทรัพยากรที่มีอยู่ โดยเฉพาะต้นฝิ่นห่อ ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรในหมู่บ้านที่ใกล้จะสูญพันธุ์ มีสรรพคุณแก้ร้อนใน แก้ปวด แก้อักเสบ รักษาแผลสด ดับพิษแมลงป่องและตะขาบ แก้ปวดฝี และสามารถรักษาโรคต่างๆ ตามภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ได้บอกเล่าต่อๆกันมา เพื่อสนองงานพระราชดำริตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ควบคู่ไปกับทักษะวิชาการให้แก่นักเรียน ให้นักเรียนมีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ บนพื้นฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนอ่าวกะพ้อได้ดำเนินการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปแนวทางในการพัฒนาผลงาน โดยนำทฤษฎีวงจรของเดมมิง พี ดี ซี เอ มาใช้ในกระบวนการจัดกิจกรรม จนเกิดผลสำเร็จออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ ได้แก่ ยาหม่อง สบู่ สบู่เหลว ยาสระผม และสครับ จากการศึกษาพบว่า ทะเลในเขตตำบลพรุในฝั่งตะวันตก ไม่มีดินโคลน น้ำใสสะอาด ไม่มีตะกอน เป็นแหล่งที่อยู่ของปะการัง ถ้านำมาสกัดเป็นเกลือ เราจะได้เกลือที่มีคุณภาพ ขาวสะอาด เต็มเปี่ยมไปด้วยแร่ธาตุ และนำเกลือนี้มาผสมกับพืชศึกษาของเรา คือใบฝิ่นห่อ กลายเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็คือสครับ เมื่อสครับเป็นที่สนใจของกลุ่มลูกค้าด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่น เรื่องการรักษาอาการอักเสบของผิวหนัง รักษาอาการคัน ทำให้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใส นอกจากนี้เรายังพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้ดียิ่งขึ้น โดยเพิ่มส่วนผสมที่มีอยู่แล้วในโรงเรียน จากโครงงานคุณธรรมของนักเรียนโรงเรียนอ่าวกะพ้อ นั่นคือ น้ำมันมะพร้าวเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวและกากกาแฟเพื่อผลัดเซลล์ผิว เมื่อสินค้าของเราเป็นที่ยอมรับของชุมชน ความต้องการของตลาดมีเพิ่มมากขึ้น จึงกระจายสินค้าไปยังร้านค้าต่างๆ มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีขายทางออนไลน์ ทางเพจของโรงเรียน และกำลังขยายผลสู่ช่องทางของ ติ๊กต็อก ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดาวสุนินสมุทรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิชานาวีว่อง พวกหนูเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนอ่าวกะพ้อค่ะ
พวกหนูได้สัมผัสและเรียนรู้เกี่ยวกับฝิ่นห่อซึ่งเป็นพันไม้หายากที่มีอยู่ในท้องถิ่นบ้านเราเองค่ะ พวกหนูได้นำมาเป็นพืชศึกษาในงานสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนด้วยค่ะ ลักษณะโครงการที่หนูได้เรียนรู้ หนูได้ฝึกทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพค่ะ พวกหนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของต้นฝิ่นห่อ ใบ ราก ลำต้น และได้นำใบมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายชนิด คือ ยาหม่อง สบู่ สบู่เหลว ยาสระผม และสครับค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เหล่านี้ล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ
ค่ะ กว่าผลิตภัณฑ์นี้จะสำเร็จและนำไปใช้ได้จริง พวกหนูก็ประสบกับปัญหาต่างๆ แต่พวกหนูก็สามารถผ่านพ้นมันไปได้ค่ะ กระบวนการต่างๆ เหล่านี้ทำให้พวกหนูมีความมั่นใจและกล้าแสดงออก และสามารถสร้างอาชีพได้ และสามารถสร้างอาชีพให้แก่พวกหนูได้ในอนาคตค่ะ
จากกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาผ่านการดำเนินงานตามโครงการ ถือว่าเป็นเทคนิคการสอนอย่างหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง เห็นได้จากพัฒนาการของผู้เรียนของเราเนี่ยที่สามารถแก้ปัญหาคิดวิเคราะห์อย่างเป็นขั้นตอนได้ เราในฐานะครูผู้สอนตระหนักเห็นแล้วว่าการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงเนี่ยทำให้ผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริง และมั่นคงถาวรตลอดไปค่ะ ทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทางโรงเรียนที่ให้โอกาสครูและผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ทำให้เราเนี่ยเกิดการพัฒนาตัวเอง แล้วก็เป็นบุคคลที่มีคุณภาพสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขขอบคุณค่ะ